สวัสดีค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ทรงเยี่ยมพระอาการพระประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ซึ่งทรงรักษาพระอาการ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ในวันนี้วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13:38 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นการส่วนพระองค์ ทรงติดตามพระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา โดยมีรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ฉันชาย สิทธิพันธ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้อำนวยการโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ และผู้บริหารโรงพยาบาล พร้อมด้วยประชาชน เฝ้ารับเสด็จ ทั้งนี้พสกนิกรจำนวนมาก เฝ้ารอรับเสด็จ พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงโบกพระหัตถ์ทักทายพสกนิกรที่มาเฝ้ารอรับเสด็จ